Port ชีวิตคืออะไรและทำไมถึงต้องจัด สวัสดีครับ RESET-MyLife ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจด้วยกันนะครับ ผม RESET-MyLife ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆครับ ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าจัด Port ในเรื่องของการเงินการลงทุน แต่รู้ไหมครับว่าแนวคิดของการจัด Port นี้สามารถนำมาปรับใช้กับการจัด Port ชีวิตของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าครับ ลองนึกภาพดูนะครับ การลงทุนทางการเงิน เราจะกระจายความเสี่ยงไปในสินทรัพย์หลายประเภท เพื่อให้ Port ของเรามั่นคงและเติบโตได้ในระยะยาว ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ เรามีสินทรัพย์ที่มีค่ามากมาย ไม่ใช่แค่เงินทอง แต่รวมถึงสุขภาพกาย สุขภาพใจ ความสัมพันธ์ การงาน การเรียนรู้ และเวลาว่างของเรา หากเราทุ่มเททุกอย่างไปที่สินทรัพย์เพียงอย่างเดียว เช่น ทุ่มเทให้กับการงานอย่างเดียว แล้วละเลยสุขภาพหรือความสัมพันธ์ เมื่อสินทรัพย์นั้นมีปัญหา ชีวิตของเราก็จะสั่นคลอนทันทีครับ การจัด Port ชีวิตจึงเป็นแนวคิดที่ว่าด้วยการเราจะจัดสรรเวลา พลังงาน และทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างจำกัด ไปยังเสาหลักหรือส่วนประกอบต่างๆของชีวิตอย่างสมดุลและรอบคอบครับ เพื่อให้ชีวิตของเรามีความมั่นคง มีความสุขในทุกมิติ และสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นได้ในทุกช่วงเวลาครับ ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า การจัด Port ชีวิตของตัวเองนั้นมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เราจะสำรวจสินทรัพย์ในชีวิตของเรา กำหนดเป้าหมายที่แท้จริง จัดการเสาหลักแต่ละด้านให้สมดุล บริหารความเสี่ยง และทบทวน Port ของเราอยู่เสมอครับ เตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะนี่จะเป็นการเดินทางที่จะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมของชีวิตชัดเจนขึ้น และมีแผนที่ที่แข็งแกร่งในการสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการครับ สำรวจทรัพย์สินและหนี้สินในชีวิต การเริ่มต้นจัด Port ชีวิต ก็เหมือนกับการเริ่มต้นวางแผนการลงทุนครับ ขั้นแรกคือเราต้องสำรวจตัวเองครับ ว่าตอนนี้เรามีสินทรัพย์อะไรอยู่บ้าง และมีหนี้สินอะไรที่ต้องจัดการครับ สินทรัพย์ในชีวิตของเราคือสิ่งที่มีคุณค่า เป็นพลังบวก และเป็นสิ่งที่สนับสนุนชีวิตของเราครับ ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าตอนนี้สุขภาพกายของคุณเป็นอย่างไร คุณนอนหลับเพียงพอไหม ทานอาหารที่มีประโยชน์หรือเปล่า ออกกำลังกายสม่ำเสมอไหม สุขภาพใจของคุณแข็งแรงแค่ไหน คุณจัดการความเครียดได้ดีไหม รู้สึกสงบและมีความสุขกับตัวเองหรือเปล่า ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเป็นอย่างไร ครอบครัว เพื่อน คนรัก คุณมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและอบอุ่นพอไหม การงานของคุณเป็นอย่างไร คุณมีความสุขกับงานที่ทำไหม งานที่ทำสร้างคุณค่าและรายได้พอที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้หรือเปล่า การเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง คุณได้เพิ่มพูนความรู้หรือทักษะใหม่ๆให้กับตัวเองบ้างไหม การเงินของคุณมั่นคงแค่ไหน มีเงินออมหรือการลงทุนสำหรับอนาคตบ้างไหม ในทางกลับกัน หนี้สินในชีวิตของเราคือสิ่งที่เป็นภาระ สิ่งที่บั่นทอนพลังงาน หรือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราหนักอึ้งครับ เช่น พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เช่น การนอนดึก การทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ความเครียดสะสมหรืออารมณ์ด้านลบที่เราจัดการไม่ได้ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษที่ทำให้เราเสียพลังงาน ภาระงานที่มากเกินไป หรือการเงินที่ไม่มั่นคง ความกลัวหรือความไม่มั่นใจในตัวเองที่ฉุดรั้งเราไว้ สิ่งสำคัญคือการสำรวจตัวเองอย่างซื่อสัตย์ครับ ไม่ต้องตัดสินตัวเองว่าดีหรือไม่ดี แค่รับรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เรามี และอะไรคือสิ่งที่เราต้องปรับปรุง การทำความเข้าใจสถานะปัจจุบันของ Port ชีวิตของเรา จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการวางแผนเพื่อการเปลี่ยนแปลงครับ ลองหยิบกระดาษปากกาขึ้นมานะครับ หรือจะพิมพ์ลงในมือถือก็ได้ แล้วลอง list ออกมาดูว่าแต่ละด้านของชีวิตคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ให้คะแนนตัวเองดูสักหน่อยก็ได้ครับ เช่น หนึ่งถึงสิบ การได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณรู้ว่าควรจะลงทุนหรือปรับปรุงอะไรบ้างเป็นอันดับแรกครับ กำหนดเป้าหมายการลงทุน คุณค่าและวิสัยทัศน์ในชีวิต เมื่อเราสำรวจสินทรัพย์และหนี้สินในชีวิตของเราแล้ว ขั้นต่อไปคือการที่เราจะมากำหนดเป้าหมายการลงทุนครับ ซึ่งก็คือการที่เราจะนิยามว่าชีวิตที่เราต้องการนั้นเป็นอย่างไร และอะไรคือคุณค่าที่แท้จริงที่เรายึดถือในชีวิตครับ การลงทุนในชีวิตจะไม่ประสบความสำเร็จหากเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าไม่มีข้อจำกัดใดๆเลย ชีวิตในอุดมคติของคุณเป็นอย่างไร คุณอยากมีสุขภาพแบบไหน ความสัมพันธ์แบบไหนที่คุณอยากมีกับคนรอบข้าง คุณอยากทำงานอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขและรู้สึกมีคุณค่า คุณอยากพัฒนาตัวเองในด้านไหนบ้าง สถานะทางการเงินแบบไหนที่จะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงและมีอิสระ คุณอยากใช้เวลาว่างทำอะไรเพื่อเติมพลังให้ชีวิต การนิยามคุณค่าในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญมากครับ คุณค่าคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุด และเป็นเข็มทิศนำทางในการตัดสินใจของเราครับ เช่น บางคนอาจให้คุณค่ากับอิสรภาพ บางคนให้คุณค่ากับการช่วยเหลือผู้อื่น บางคนให้คุณค่ากับความมั่นคง บางคนให้คุณค่ากับการเติบโต บางคนให้คุณค่ากับความรักและความผูกพัน เมื่อคุณรู้ว่าคุณค่าของคุณคืออะไร คุณจะสามารถสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับคุณค่าเหล่านั้นได้ครับ และนั่นคือการสร้างความสุขที่แท้จริง การตั้งวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่ชัดเจน ควรเป็นไปในลักษณะที่กระตุ้นให้เราอยากลงมือทำและเป็นไปได้จริงครับ เป็นรูปธรรม เห็นภาพชัดเจน เช่น ฉันอยากมีสุขภาพที่แข็งแรง สามารถวิ่งมาราธอนได้ในปีหน้า วัดผลได้ มีตัวชี้วัดความสำเร็จ เช่น ฉันอยากมีเงินออม X บาทภายใน Y เดือน ทำได้จริง ท้าทายแต่ไม่เกินความสามารถ เกี่ยวข้องกับคุณค่า สอดคล้องกับสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ มีกรอบเวลา กำหนดเวลาที่ชัดเจนในการบรรลุเป้าหมาย ลองใช้เวลาสักครู่ในการทบทวนคุณค่าของคุณ และจินตนาการถึงชีวิตในแบบที่คุณต้องการดูนะครับ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีแผนที่ในการจัด Port ชีวิตของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เสาหลักของ Port ชีวิต จัดการแต่ละส่วนอย่างสมดุล เมื่อเรามีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแล้ว คราวนี้เราจะมาเจาะลึกที่เสาหลักหรือส่วนประกอบสำคัญของ Port ชีวิตของเราครับ การจะสร้าง Port ชีวิตที่สมดุลและแข็งแกร่งได้ เราจำเป็นต้องจัดสรรเวลา พลังงาน และทรัพยากรให้กับแต่ละเสาหลักอย่างเหมาะสมครับ หนึ่ง สุขภาพ กายและใจ การลงทุนที่สำคัญที่สุด สุขภาพคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดครับ หากไม่มีสุขภาพที่ดี เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้อย่างเต็มที่ สุขภาพกาย การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อย สามสิบ นาที สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ การตรวจสุขภาพประจำปี สุขภาพใจ การจัดการความเครียด เช่น การทำสมาธิ การฝึกหายใจ การเรียนรู้ที่จะยอมรับและจัดการอารมณ์ การมีพื้นที่ปลอดภัยในการระบายความรู้สึก สิ่งที่เราต้องลงทุน เวลาในการดูแลตัวเอง ความรู้เรื่องสุขภาพ การเลือกอาหารที่ดี สอง ความสัมพันธ์ สายใยที่เติมเต็มชีวิต มนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง คือแหล่งพลังงานและความสุขที่ยิ่งใหญ่ ครอบครัว ใช้เวลาคุณภาพร่วมกับคนในครอบครัว สื่อสารกันอย่างเปิดใจ ให้อภัยซึ่งกันและกัน เพื่อน รักษาและสร้างมิตรภาพที่ดี แบ่งปันประสบการณ์ สนับสนุนซึ่งกันและกัน คนรัก การดูแลความสัมพันธ์ให้มั่นคงและเติบโตไปด้วยกัน ความสัมพันธ์กับตัวเอง การรักตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเอง การให้อภัยตัวเอง สิ่งที่เราต้องลงทุน เวลา ความเข้าใจ การสื่อสาร ความใส่ใจ สาม การงานและเป้าหมาย สร้างคุณค่าให้ตัวเองและโลก การงานไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้นะครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งของการสร้างคุณค่า การค้นพบเป้าหมาย และการพัฒนาศักยภาพของเรา งานที่สร้างรายได้ ทำงานที่ทำให้เรามั่นคงทางการเงิน งานที่สร้างคุณค่าหรือความหมาย การทำสิ่งที่เรารัก มีความหลงใหล และรู้สึกว่าได้ทำประโยชน์ให้ผู้อื่น อาจจะไม่ใช่แค่งานประจำ การค้นพบ passion สำรวจสิ่งที่ทำให้เรามีพลัง และพยายามหาทางนำ passion มาใช้ในชีวิต สิ่งที่เราต้องลงทุน ความทุ่มเท การเรียนรู้ทักษะใหม่ การพัฒนาตัวเองในสายอาชีพ สี่ การพัฒนาตัวเอง เติบโตไม่รู้จบ โลกหมุนไปข้างหน้าเสมอครับ การที่เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จ เราต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ อ่านหนังสือ เข้าคอร์สออนไลน์ ดูสารคดี เรียนรู้ภาษาใหม่ การพัฒนาทักษะ ฝึกฝนทักษะที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือทักษะที่สนใจเป็นพิเศษ การเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ การเดินทาง การพบปะผู้คนใหม่ๆ การลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำ สิ่งที่เราต้องลงทุน เวลา ความอยากรู้ ความกล้าที่จะออกจาก comfort zone ห้า การเงิน รากฐานของความมั่นคง การเงินที่ดีเป็นส่วนสำคัญของ Port ชีวิตที่แข็งแรงครับ แม้ว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่การมีความมั่นคงทางการเงินช่วยให้เรามีทางเลือกและอิสระมากขึ้น มากขึ้น เงินที่ดีเป็นส่วนสำคัญของ Port ชีวิตที่แข็งแรงครับ แม้ว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่การมีความมั่นคงทางการเงินช่วยให้เรามีทางเลือกและอิสระมากขึ้น การทำความเข้าใจการเงินส่วนบุคคล รายรับรายจ่ายงบประมาณ การออม การออมอย่างสม่ำเสมอ กำหนดเป้าหมายการออม การลงทุน ศึกษาการลงทุนที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่รับได้ หุ้น กองทุน อสังหา การจัดการหนี้สิน ชำระหนี้สินที่ไม่จำเป็น หก การพักผ่อนและเติมพลัง เติมแบตให้ชีวิต การทำงานหนักอย่างเดียวโดยไม่พักผ่อน จะนำไปสู่ภาวะหมดไฟได้ครับ การมีเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ชอบเป็นสิ่งจำเป็น Work-Life Balance การแบ่งเวลาให้ชัดเจนระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว งานอดิเรก ทำในสิ่งที่รัก สิ่งที่ทำให้เราผ่อนคลายและมีความสุข พักผ่อนอย่างเต็มที่ ให้ร่างกายและจิตใจได้ฟื้นฟู การอยู่กับตัวเอง การให้เวลากับตัวเองได้คิด ได้เงียบ ได้ทบทวน การจัดสรรเวลาและพลังงานให้กับแต่ละเสาหลักอย่างสมดุลนี้ จะช่วยให้ Port ชีวิตของเราเติบโตได้อย่างรอบด้านและมั่นคงครับ บริหารความเสี่ยงและกระจายความสุข สร้างชีวิตที่ยืดหยุ่น เหมือนกับการลงทุนทางการเงิน การจัด Port ชีวิตที่ดีก็ต้องมีการบริหารความเสี่ยงและกระจายความสุขด้วยครับ นั่นหมายถึงการไม่เอาไข่ทุกฟองใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวครับ ลองนึกดูนะครับ ถ้าเราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับการงานเพียงอย่างเดียว ความสุขของเราทั้งหมดขึ้นอยู่กับความสำเร็จในหน้าที่การงาน เมื่อใดที่งานมีปัญหา ถูกเลิกจ้าง หรือรู้สึกหมดไฟ ชีวิตของเราก็จะพังคลืนลงมาทันทีครับ เพราะเราไม่มีเสาหลักอื่นที่แข็งแรงพอจะรองรับเอาไว้ การบริหารความเสี่ยงใน Port ชีวิต คือการที่เราตระหนักว่าชีวิตมีความไม่แน่นอน มีเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ ดังนั้นเราจึงต้องสร้างความยืดหยุ่นและความแข็งแกร่งให้กับชีวิตในหลาย ๆ ด้าน อย่าพึ่งพิงความสุขจากแหล่งเดียว หาแหล่งความสุขจากหลาย ๆ ที่ ไม่ใช่แค่จากงาน แต่จากความสัมพันธ์ งานอดิเรก การเรียนรู้ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น พัฒนาทักษะที่หลากหลาย Upskill and Reskill เพื่อให้เรามีทางเลือกและปรับตัวได้ง่ายขึ้น หากเกิดการเปลี่ยนแปลงในอาชีพการงาน มีแผนสำรอง ทั้งแผนการเงินฉุกเฉิน แผนสุขภาพ หรือแผนการใช้ชีวิตหลังเกษียณ สร้างเครือข่ายสังคมที่เข้มแข็ง การมีคนรอบข้างที่พร้อมให้กำลังใจและช่วยเหลือ คือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้ ฝึกฝนความยืดหยุ่นทางจิตใจ resilience เรียนรู้ที่จะล้มแล้วลุก จัดการกับความผิดหวัง และก้าวข้ามอุปสรรคได้ การกระจายความสุขก็คือการที่เราลงทุนในเสาหลักต่างๆ ของชีวิตอย่างเหมาะสมครับ ให้เวลากับสุขภาพกายและใจ แม้จะต้องเสียเวลาจากการทำงานไปบ้าง ลงทุนในความสัมพันธ์ที่ดี แม้บางครั้งอาจต้องใช้ความอดทนและเวลา หาเวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือทำกิจกรรมที่ชอบ เพื่อเติมพลังและเปิดมุมมอง วางแผนทางการเงินเพื่อความมั่นคงในอนาคต อย่าละเลยการพักผ่อนและให้รางวัลตัวเอง การบริหารความเสี่ยงและการกระจายความสุขใน Port ชีวิต จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สมดุล ยืดหยุ่น และมีความสุขที่ยั่งยืนมากขึ้นครับ เพราะไม่ว่าพายุลูกไหนจะพัดเข้ามาในชีวิต เราก็ยังมีเสาหลักที่แข็งแรงอื่น ๆ คอยช่วยพยุงเอาไว้ครับ Rebalancing Port ชีวิต การทบทวนและปรับแผน การจัด Port ชีวิตไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วจบไปนะครับ มันคือกระบวนการที่ต้องมีการ rebalancing หรือการทบทวนและปรับแผนอยู่เสมอ เพราะชีวิตของเราไม่เคยหยุดนิ่ง เป้าหมายเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงวัย สถานภาพภายนอกก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ลองนึกดูนะครับ ตอนเราเป็นวัยรุ่น เราอาจจะให้ความสำคัญกับการเรียนและการหาเพื่อนเป็นหลัก พอเข้าวัยทำงาน การงานและการสร้างฐานะอาจจะกลายเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆ พอมีครอบครัว บทบาทหน้าที่และความสำคัญก็จะเปลี่ยนไปอีก เราควรจะ rebalancing Port ชีวิตของเราเมื่อไหร่ เป็นประจำสม่ำเสมอ อาจจะกำหนดเป็นรายเดือน รายไตรมาส หรืออย่างน้อยปีละครั้งครับ ให้เวลาตัวเองได้ทบทวนแต่ละเสาหลักที่เราได้คุยกันไปแล้ว เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต เช่น การเปลี่ยนงาน การแต่งงาน การมีลูก การหย่าร้าง การสูญเสียคนที่รัก การเจ็บป่วย หรือวิกฤตเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อ Port ชีวิตของเราโดยตรง และเราจำเป็นต้องปรับแผนให้เหมาะสม เมื่อรู้สึกว่าชีวิตไม่สมดุล รู้สึกเหนื่อยล้า เบื่อหน่าย หรือไม่มีความสุขกับด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ นั่นคือสัญญาณว่าถึงเวลาต้องทบทวนแล้วครับ แล้วเราจะ rebalance อย่างไร ประเมินสถานะปัจจุบันอีกครั้ง กลับไปดูการสำรวจทรัพย์สินและหนี้สินในชีวิตของคุณ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ทบทวนเป้าหมายและคุณค่า สิ่งที่คุณให้ความสำคัญยังคงเดิมไหม เป้าหมายบางอย่างอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือกำหนดใหม่ จัดสรรเวลาและพลังงานใหม่ อาจจะต้องลดเวลาในด้านที่ได้รับมากเกินไป แล้วไปเพิ่มให้กับด้านที่ขาด เช่น ถ้าทุ่มเทกับงานมากไปจนสุขภาพแย่ ก็อาจจะลดชั่วโมงทำงานลง แล้วหาเวลาออกกำลังกายมากขึ้น ยืดหยุ่นและใจดีกับตัวเอง การปรับแผนเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องรู้สึกผิดหากแผนเดินไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้ การ rebalancing Port ชีวิต คือการที่เราเป็นผู้บริหารชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริงครับ มันคือการที่เราไม่ยอมให้ชีวิตเป็นไปตามยถากรรม แต่เลือกจะปรับเปลี่ยนและสร้างชีวิตที่เราต้องการอยู่เสมอครับ ลงมือจัด Port ชีวิตของคุณวันนี้ เราได้เจาะลึกเรื่องการจัด Port ชีวิตของตัวเองอย่างละเอียดครับ เราเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจว่า Port ชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นการจัดสรรทรัพยากรให้กับทุกมิติของชีวิตอย่างสมดุล เราได้เรียนรู้การสำรวจทรัพย์สินและหนี้สินในชีวิต เพื่อให้เห็นภาพรวมของตัวเอง เราได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการกำหนดคุณค่าและวิสัยทัศน์ในชีวิต เพื่อเป็นเป้าหมายในการลงทุน เราได้พูดถึงเสาหลักสำคัญของ Port ชีวิต ทั้งสุขภาพ ความสัมพันธ์ การงานและเป้าหมาย การพัฒนาตัวเอง การเงินและการพักผ่อนและเติมพลัง เราได้เรียนรู้วิธีบริหารความเสี่ยงและกระจายความสุข เพื่อสร้างชีวิตที่ยืดหยุ่นและมั่นคง และสุดท้ายเราได้เข้าใจว่าการ rebalancing Port ชีวิตอยู่เสมอ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเติบโตและปรับตัวในทุกช่วงเวลา สิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือทำครับ การฟังพอดแคสต์นี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความรู้จะไร้ความหมายหากไม่ถูกนำไปปฏิบัติจริง เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ในแต่ละเสาหลัก เช่น วันนี้จะลองนอนให้ครบ เจ็ด ชั่วโมง พรุ่งนี้จะโทรหาคนที่รัก สัปดาห์นี้จะอ่านหนังสือสักบท จงจำไว้ว่าชีวิตของคุณคือ Port การลงทุนที่สำคัญที่สุดครับ การลงทุนในตัวเอง ในความสุข ในความสัมพันธ์ ในการเติบโต คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดในระยะยาว ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ หรือสถานะชีวิตเป็นอย่างไร คุณสามารถเริ่มต้นจัด Port ชีวิตของคุณได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยครับ RESETMyLife ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการเป็นผู้บริหาร Port ชีวิตของตัวเองอย่างชาญฉลาดนะครับ ขอให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสุข ความสมดุล และความหมายที่ยั่งยืนครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ